มาตามคาดจ่อคิวถล่มไทยสองลูกต้นเดือนตุลาคมโดยก่อนที่เราจะไปดูในด้านของพายุสองลูกที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันรวมถึงการพยากรณ์อากาศเจ็ดวันข้างหน้ากันก่อนนะครับเนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมไทยในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อย พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ฝนลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นเลยนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางในวันนี้ฝนลดลงส่วนมากเน้นราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีและนครสวรรค์มีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกในวันนี้ฝนลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ในด้านของการคาดการณ์ฝนเจ็ดวันจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในวันนี้ สามสิบ กันยายนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมไทยในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนน้อยหลังจากนั้น หนึ่งถึงหก ตุลาคมมรสุมกำลังอ่อนจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือเจ็ดวัน สามสิบ กันยายนฝนลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้น หนึ่งถึงหก ตุลาคมฝนค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบ กันยายนฝนลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้น หนึ่งถึงหก ตุลาคมฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคกลาง สามสิบ กันยายน ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากนั้น หนึ่งถึงหก ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งพยากรณ์อากาศภาคตะวันออก สามสิบ กันยายน ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากนั้น หนึ่งถึงหก ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สามสิบ กันยายน ฝนฟ้าคะนองลดลง เหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลังจากนั้น หนึ่งถึงหก ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนทั้งสองลูกที่อาจจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงในช่วงหลังจากวันที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป โดยนะครับในขณะนี้จากโมเดล จี เอฟ เอส Tropical Hybrid จะเริ่มให้มีการก่อตัวของพายุทั้งสองลูกและโชว์ในโมเดลแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในด้านของลูกแรกที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย โดยนะครับจะเริ่มมีการก่อตัวเป็นลมหมุนหรือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์โดยเฉพาะฟิลิปปินส์ทางตอนกลางในช่วงประมาณวันที่ สาม ตุลาคมโดยนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ทางตอนกลางในช่วงประมาณวันที่ สี่ ตุลาคมและเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางในช่วงวันที่ ห้า ตุลาคมหลังจากนั้นจะเริ่มพัฒนาตัวจากกระแสลมหมุนของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำกลายเป็นพายุดีเปรสชันกำลังแรงและจะเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้นหลังจากเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง หลังจากวันที่ ห้า ตุลาคมเป็นต้นไปและหลังจากนั้นจะเริ่มส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในช่วงประมาณวันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไป โดยจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักโดยจากโมเดลนะครับพายุลูกแรกที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยยังอยู่สูงเกินไปนะครับแต่คาดว่าในระยะถัดไป ในด้านของพายุจะเคลื่อนตัวลงต่ำกว่านี้อีกนะครับอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแนวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางเยื้องตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญตามเส้นทางเดิมหลังจากนั้นหลังจากพายุลูกแรกขึ้นฝั่งและเริ่มสลายตัวจะเริ่มมีพายุลูกที่สองก่อกำเนิดขึ้นโดยจะเริ่มมีกระแสลมหมุนจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ในช่วงประมาณวันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไป หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนบนในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม ตุลาคมและจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามทางตอนกลางในระยะต่อไป และนะครับหลังจากนั้นจะเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้นเป็นระบบลมหมุน และนะครับสะสมพลังงานกลายเป็นพายุดีเปรสชันและอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและพายุใต้ฝุ่นในระยะต่อไปในระยะแรกมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆหลังจากเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้แล้วมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างช้าๆโดยคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามทางตอนกลางลาวทางตอนล่างและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแนวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งสองลูกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนเพิ่มเติมให้นะครับและจะแจ้งในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุ ในทุกวันนะครับในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับหากมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงยังไงแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับมือในด้านของพายุทั้งสองลูกที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยหลังจากในช่วงวันที่เจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปนะครับผมขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ